พร้อมยังอินเทอร์เน็ตพร้อมไหมนะ
ปั๊บ
พอนับแล้ว action ที่ต่อย
ไม่ใช่เขาต้องพูด
3 2 action แล้ว1 2 3
สับด้วยนะ
มีครับเทแล้วบอก
พูดสับด้วยนะ
แล้วค่อยต่อย
จบตัวประโยคแล้ววะ
ได้เก็บสัง
อยาก
อ๋ออยากตายเออใช่
อยากตายผมเบื่อผมอยากตายผมอยากตาย
fuck you ไหม
โอเคนะ
นะครับ
ตอนนี้รอ sound จริงๆไม่เอาเนี่ย
อ้าว
รอ
อ้าวอ้าวพูดงี้เหรอ
จริงไม่เอาเนี่ยแต่รอ
เอาดิ
คือ
มาแล้วเนี่ย
คือวิวเสือก
อยากตายอยากตาย
นะครับ
เสียงครับ
record
กล้องครับ
ติด3
action
action เลย
action นี่เองนับไม่เสร็จเลย action แล้ว
3 2 1 action
อยากตายพ่ออยากตายต้องพ้นจากโลกนี้ไปพ่อเข้าใจป่ะเบื่อพ่อด้วยเข้าใจป่ะพ่อ
cut ครับ
ไม่ตรง
เฮ้ยดี
ทำไมอ่ะ
พ่อยัดสุดเลยทีเดียว
ยัดสุดเลยครับพี่บีขอทีเดียวทีเดียวจบ
มันโอเคนะ
ไม่ทัน
เอาให้โดนเลย
มันชนะมันชนะมันชนะ
ๆเฮ้ยเบียร์ขอดีๆหน่อย
ฮะ
ให้กล้องมาถ่ายที่ก็ได้
จะเล่นหล่อๆไง
ได้แล้วสิ
โอเคนะ
โอเค
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
สาม
record
กล้องปิดครับ3 2 1 action
อยากตายพ่ออยากตายให้พ้นจากหน้าพ่อนี่แหละไม่อยากเจอหน้าพ่อตอนนี้อยากตายให้มันพ้นพ่อเข้าใจป่ะอยากตายให้มันพ้นพ่อ
ถ้าอยากตายนะก็ไปเลย
ครับโอเคครับ
โอ้ยโดนจริงด้วยอ่ะ
take สอง
บอก insert ว่าตายจ้า
มันไปไม่ดีนะ
สองเหรอ
อันนี้กดครับ
เฮ้ยกล้องหมอไม่ต้องถ่ายก็ได้เลย
เอาใหม่กดปิดไปก่อน
ไม่เป็นไร
ไอ้แว่นมึงขอทีได้ไหม
ไม่ได้
เสร็จแล้วไม่
สองอ่ะสองเหรอ
สองสองสิครับ
ไม่ใช่ซีนอารมณ์แล้วนี่
โคตรเนียนเลยอ่ะ
กดยังอ่ะมีอีกป่ะ
ข้างหลังเขาอันเนียน
แต่นี่มีเขียนหนึ่งอยู่
แต่มันไม่ทันด้วยเหรอ
ทันแต่ไม่ทันแปะทันภาพ
ตรงหนึ่งหรือสอง
อันนี้มีกระตกมีกระตกไงจังหวะมันกระตกปุ๊บ
มัน อันที่สอง แต่ในนี้มันเขียนอันที่หนึ่ง
เหมือนแล้วพอไปเล่นภาพนะต่อยจริงอ่ะ
มีอีกป่ะ
หลังมึงต้องเอากล้อง10ตัวแล้วตั้งรอบๆ10ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายพร้อมกันแล้วหมุน
เรามีเงินเข้าไปเล่นเอง
โหตัดตายพี่เทียเซี่ยววิเซี่ยววิ
ไม่งั้นแล้วทำไปแบบสามมิติเอากล้อง10ตัววางเรียงกันแล้วก็หยุดพร้อมกันจุ๊บแล้วก็หมุน
อันนี้
จึ๊กจึ๊ก
ถ่ายไหม
เราล้มแถวไหน
แถวนี้ประมาณนี้แหละ
มีอีกป่ะ
มีอัน
มี
อันนี้ตอนล้มไหนครับขอล้มเลยครับไหนล้ม
ล้มล้ม
ตอนกด
ล้ม
ถ้าผมจำไม่ผิด
เอาล้มก่อนไม่ต้อง
จะมาขี้เกียจในตอน3 ทุ่มเอาจบ
เอาให้ขอหน้าลงพื้นก่อน
4 วัน
เดี๋ยวตัวถอยหลังมานิดนึง
เขียนว่าอด้วย
เดี๋ยวนะ
เข้า
เข้าได้หรอกนะ
เงาเราที่หรอ
ขอกำลังลงหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยอย่าเพิ่งลุก
โอ๊ยโอ๊ยอย่ากดอย่ากดเจ็บเจ็บ
โฟกัสหาไม่เจอว่ะ
อ๋อวัดเลยอย่างเงี้ย
ขอตลับเมตรเดียว
เมตรหนึ่งพี่เมตรเป๊ะเลย
เมตรหน่อย
กูไง
เกิน
วูดดี้ตรงนี้อย่าลืมนะที่ตกลงกัน
ว่า
พยายามจะยื้อ
รู้แล้ว
ขึ้น
กูเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
กี่เท่าไหร่อ่ะดิ
126ปล่อยมา
มึงกูคิดว่าจะบาดหัว
ไม่มาหรอก
มาเลยมาเลยพี่นั่งไม่เก็บจะบา
โอเค
แขน
โอเค แล้วก็ลงมาเลย เออ
เจ็บ
ลงเอง
เอาละ
ไม่เกี่ยวพี่
นี่ตอนนั้นขึ้นอ่ะให้เห็นพี่พีวูดดี้
สูงไปสูงไป
วูดดี้ให้เห็นพี่พีด้วยนะ
แค่
ตอนนั้นขึ้นอ่ะ
เริ่มจาก
ยังไงอ่ะ
ก็เริ่มจาก
เราเล่นเหมือนเดิมพี่จัดการอย่างที่เหลือ
ก่อนจะกดหน่อยนึงครับ
ผมอย่างนี้ได้ไหม
ก่อนจะกดก็คือมันเริ่มจากที่
เราเอามือดันพื้นก่อนก็ได้แล้วลงมาไหนไหนลงมาใหม่ดิ เลยแล้วอ่ะถอยหลังมา
ไม่ไง
เอ็งกล้าคำสั่งพ่อเหรอ
แล้วมันก็ต้องมีเฟี้ยงนี่ด้วย
เฮ้ยหลังหนังนั่นนี่หว่าตอนเขาบ่นนี่หว่าพี่เขาบ่นอ่ะ
เออวูดดี้คือมันลงไปมันไม่ได้โฟกัสเหรอ
ได้
คือหลุดโฟกัสเหรอ
ไม่หัวมันเกินแล้ว
อ๋อเอาตรงไหน
ผมลงผิดจุด
ก็ตรงแบบ
ถ่ายแค่ตรงนี้ใช่ไหมตอนท้ายสุด
อ่า
ก่อนลงที่
เอาแบงค์ลงก่อนเอาแบงค์ลงไป
ไม่เขียนเลยว่ะ
ไม่เขียนเอาหัวขึ้น
เห็นเห็นเห็น
ไม่นิดเดียวหัวขึ้น
ล้างไม่ออกแล้วด้วย
เพื่อ
น้องเขาก็มองไม่เห็นอยู่ดี
ไม่
ไอ้ผมจำได้พี่
ไอ้ไม่อยากเข้า
หัวเลยไปหน่อยเดียว
รู้
ไม่ใช่ให้น้องมันได้มีจุดเนี่ยมันก็ยังเห็นแบบเออประมาณนั้นไง
โอเคโอเค
เห็นจุดในเฟรมอ่ะเว้น
เยอะนิดเดียวมัน
แล้วมาแล้วมา
ให้คน
มาเร็ว
เอา
โคตรเจมส์คาเมรอน
สุดท้ายแล้ว
พี่ครับพี่พีเอาตีนเห็นตีนครับหลบหลบ
เห็นเท้าเห็นเท้า
ให้โคตรพ่อเจมส์คาเมรอน
เห็นเงาพี่หลบหลบหลบเงาพี่เต็มกำแพงเลยพี่พี่ต้องอยู่ข้างหลังแล้วทำท่ากดจริงๆเลยพี่
เอาตั้งแต่บิดเลยใช่ไหม
เอาตั้งแต่กดลงไปกำลังจะกด
กดตั้งแต่กำลังกดใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่เห็นไม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอเคทัน
กล้อง
ปิด
action
หมอบเดี๋ยวนี้หมอบลงไป เอ็งไม่เคยขึ้นเสียงกับพ่อ อะไรที่ทำให้เอ็งเป็นแบบนี้ เกมการ์ตูน
เจ็บพ่อ
หนัง หรืออะไรวะ จะได้ไปเผาแม่งให้หมด
พ่อแหละ ไอ้ลูกบ้าทำพ่อเพี้ยนขนาดนี้เหรอเอ้ย
เอ็งหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่หยุดพ่อ พ่อเคยให้ผมทำอะไรด้วยตัวเองบ้างปะ สักนาทีหนึ่งพ่อยังไม่เคยเลยพ่อ โอ๊ยโอ๊ย
ครับ
เอ็นสเลด
เจ็บจริงใช่ไหม
อย่างอันนี้
นี่พอ insert พ่อจับกอ take
นี่เดี๋ยวเดินเข้ามาใกล้อีกนิดนึง
ครับ
นิดหน่อย
โอเค
ผมว่า
วันนี้จบละ
เจอ
เอาเลย
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยวันนี้จบละ